สวัสดีครับ จากสวนเกษตรคนรักอิสระ มาดูระบบน้ำสวนทุเรียน คร่าวๆแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็น ถัง 2,000 ลิตร 4 ถัง ก็ เป็น 8,000 ลิตร ความสูง จากพื้นดินถึง พื้นถัง พื้นด้านล่างถังก็ 3 เมตร จาก ก้นถังไปหลังคาก็ 3 เมตร 6 เมตรพอดี ก็ พอสูงอยู่ พอรดน้ำได้ทั้งสวนอยู่ แต่ทีเนี้ย 8,000 ลิตร ตอนนี้ ใช้ท่อ 2 นิ้วออกจากถังมา 2 นิ้ว แต่ก่อนนี้เราก็ใช้ ไม่ใช้ปั๊มนะ แต่ว่า อาจจะใช้วาล์วเป็นช่วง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 ไป ก็คือว่า เปิดแต่ละวาล์วแต่ละวาล์วละวาล์วแล้วก็ แบบว่าเปิดวาล์วนี้เสร็จปิดเปิดอีกวาล์วหนึ่ง เสร็จแล้วก็ปิดเปิดอีกวาล์วหนึ่งไล่ไป เราเคยเปิด ทั้งสวนแล้ว มันก็ได้อยู่แต่มันออกช้า มันจะออกช้าเสียเวลา เราก็เลยมาเสริมปั๊มช่วย อันนี้ปั๊ม2แรง2แรง 2,850 รอบ ก็อันนี้พอเราใช้ปั๊มก็คือ อัดเต็มที่ทั้งสวนเลย เวลาเรารดน้ำแล้วก็ มาเปิดปั๊มด้วย เราไม่ต้องไป สลับวาล์วแต่ละจุด จากเราเคย รดน้ำโดยที่ไม่มีปั๊ม ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงทั้งสวน แต่พอเรามาใช้ปั๊ม20 นาที 20 นาทีหมดถัง หมดทั้ง4ถัง 8,000 ลิตร ระบบ น้ำก็คือ ฝั่งนี้จะเป็น ทำน้ำหมักไว้ ชั้น2ตอนนี้จะทำน้ำหมัก พอเราจะเอาน้ำหมักรดน้ำในสวนก็ เราก็เปิดน้ำหมักใส่โอ่ง ใหญ่ แล้วก็เราก็ เปิดน้ำจากแท้งลงโอ่ง แล้วก็ผสมน้ำหมักเข้าไปในโอ่ง แล้วก็ดูดเข้าไปใช้ในสวน ก็จะมีน้ำหมัก ก็จะมีน้ำหมักปลา น้ำหมักปลาหมัก นี่ก็น้ำหมักปลา ฝั่งนี้ก็น้ำหมักมูลวัว ก็เวลาเราจะใช้เราก็ตักใส่โอ่งเลย ง่ายๆ ตักใส่ ตักใส่ พอเปิดน้ำเต็มโอ่งแล้วก็ปล่อยไปกับปั๊มเลย เราไม่ต้องไปเดินรถให้เสียเวลา โซล่าเซลล์ใช้2แผง แผงละ 450 วัตต์ submerse ก็แค่ 24 โวลต์เอง 24 โวลต์นิ้วหนึ่ง submerse 24 โวลต์ 1 นิ้ว ดูดเข้านี่ ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ช่วงนี้น้ำในบ่ออาจยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่ เราจะเจาะบาดาลเพิ่มอีกบ่อหนึ่ง จะเจาะบาดาลเพิ่มฝั่งโน้นอีกบ่อหนึ่ง ตอนนี้น้ำลงมาก น้ำลดลงเร็วมาก เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้ว น้ำในสระก็เริ่มลง ตอนนี้เราใช้น้ำบาดาลลดอย่างเดียว น้ำลงเร็วมากครับ ใช้น้ำบาดาลลด ก็มีแค่นี้ครับคร่าวๆ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ